สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่อง ปลูกพริกช่วงไหนราคาดี และพริกพันธุ์อะไรที่ตลาดต้องการมากที่สุด ซึ่งมีพี่น้องคอมเมนต์ถามมานะครับ ในคอมเมนต์ตอบไปแล้วครับ แล้วก็เอามาพูดคุยในคลิปนี้ว่า ปลูกช่วงไหนล่ะ ราคามันถึงจะดี และพันธุ์อะไรที่ตลาดต้องการมากที่สุดนะครับ พริกนะครับ ที่นิยมปลูกกันมากที่สุด ในประเทศเราในขณะนี้นะครับ แยกเป็นสายพันธุ์ตามที่เรียกเรียกกันนะครับ ผมไม่ได้จำแนกชื่อนะครับ ก็จะเป็นพริกจินดา พริกชี้ฟ้า พวกพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนที่ผสมสายพันธุ์มาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรียกกันว่าพริกฮอต จะนิยมปลูกกันมากนะครับ ในบ้านเราช่วงนี้ ส่วนถามกันว่าราคาเนี่ยช่วงไหน ปลูกช่วงไหนถึงจะได้ราคาดี ราคาเนี่ยมันอยู่ที่กลไกของตลาดนะครับ แต่ถ้าจะเอาตามที่พี่น้องเราปลูกปลูกกันมาเนี่ย รวมทั้งผมก็ปลูกปลูกแล้วก็ขายกัน ช่วงที่ราคามันพอได้หน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะแพงนะครับ ไอ้จะแพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่กลไกกับตลาด คือช่วงที่ผมจะกล่าวไปนี้เนี่ย คือช่วงที่ผลผลิตมันออกน้อย ราคามันก็พอได้กว่าเดือนอื่นนะครับ ราคาที่มันพอได้หน่อย คือต้องทำพริกให้มันออกมาได้ช่วง เดือนตุลา พฤศจิกานะครับ มาจนถึงธันวา เราต้องเก็บผลผลิตให้มันได้ช่วงนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย ส่วนใหญ่พริกยังไม่ออกนะครับ พริกยังไม่ออกสู่ตลาด จะมีก็ส่วนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาช่วงนี้มันก็พอได้ พริกใช้เวลาปลูกแต่ละสายพันธุ์เนี่ยใช้เวลานับจากวันย้ายลงแปลงปลูกนะครับ จนเก็บรอบแรกเนี่ยใกล้เคียงกันหมดทุกสายพันธุ์ครับ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัน แปดสิบ วันถึง เก้าสิบ วันไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกินนี้ หลายๆสายพันธุ์ก็ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า วัน บางสายพันธุ์ก็ แปดสิบ วันถึง เก้าสิบ วัน ระยะเวลาใกล้เคียงกันหมดทุกสายพันธุ์ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำพริกให้มันออกในช่วงเดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา ที่ราคามันก็พอได้หน่อย เราก็ต้องนับวันมาครับ นับวันนับเดือน ให้มันได้ พริกน่ะให้มันได้ออกมาช่วงเดือนที่กล่าวไปนะครับ ราคามันก็พอได้ ถามว่ามันแพงเลยเหรอ ไอ้จะแพงไม่แพงมันอยู่กับกลไกของตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ ระยะที่สอง ที่มันพอได้ราคาอีก ก็คือหลังจากเมษาเป็นต้นไปนะครับ นับจากพฤษภาเป็นต้นไป ราคาช่วงนี้ ก็พอได้นะครับ มันก็จะกระเตื้องขึ้นมาหน่อย สาเหตุก็เนื่องจากว่า พริกหน้าแล้ง มันเริ่มหมดนะครับ เริ่มจะไม่มีแล้ว เพราะว่าพี่น้องเราหลายๆท่าน ที่ทำพริก หลังนาเนี่ยหลังเสร็จ หลังเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้น พอหลังเมษาเป็นต้นไป ต้นพฤษภาพี่น้องก็จะเตรียมการลงนาพริกก็จะรื้อแล้วครับ เพราะฉะนั้น พริกก็จะมี ส่วนน้อยที่จะออกตลาด ในช่วงระยะนี้นะครับ หลังจากพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยนับจากพฤษภาเป็นต้นไป ราคาช่วงนี้มันก็จะพอได้หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องก็ต้องทำพริกให้มันออกไปได้ช่วง เดือนที่กล่าวไปนะครับ มันจะแพงมากขนาดไหน มันก็ขึ้นอยู่กับ กลไกของตลาดอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปกำหนดราคาได้ แต่ที่ผมกล่าวมานี่คือ การที่ผมปลูกมาทำมา มันก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ ว่าทำไม ราคามันถึงอยู่ตอนนั้น เพราะช่วงที่ผมกล่าวมาเนี่ย ผลผลิตมันเริ่มจะน้อยนะครับ ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนี้ ผลผลิตก็ออกน้อย ราคามันก็เลยพอได้นะครับ หลังจากนั้น นะครับ พอเลยเมษาไปจะเป็นพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ย ช่วงนี้ ผลผลิตก็เริ่มจะไม่มีนะครับ มันก็เริ่มจะน้อยลงเพราะพี่น้องเราที่ปลูก หลังเก็บเกี่ยวปลูกในนาเนี่ย ก็เริ่มจะรื้อพริกเริ่มเตรียมการจะลงนา จะหว่านข้าวนะครับเพราะฉะนั้น ผลิตผลทางการเกษตรหรือว่าพริกเนี่ย มันก็จะออกสู่ตลาดน้อยราคา มันก็เริ่มจะมานะครับ ถามว่าราคาพริกทำไมมันถึงตกมันถึงถูกในปีนี้ เท่าที่ทราบมานะครับ เห็น หรือว่าได้ยินเขาพูดพูดกันมาว่า นายหน้าคนกลางเนี่ยพ่อค้าคนกลาง หรือตลาดใหญ่ๆหลักๆเนี่ย สั่งเข้าจากประเทศจีนด้วย จากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ พริกมันก็เลยล้นตลาด ล้นผู้บริโภคนะครับ ก็เลยทำให้ราคาในประเทศเนี่ยมันถูกลงนะครับ ก็ไม่ทราบว่า กลไกของตลาดเนี่ย เขาคิดยังไงเขาทำกันยังไง รู้แต่ว่าพริกปลูกในบ้านเราเนี่ย มันก็เยอะแล้วนะนะครับ มันก็พอเพียงนะ แต่บ้านเราเนี่ยส่วนมากจะนิยมปลูกกันหลังเก็บเกี่ยวเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนที่ปลูกในฤดูฝนฤดูอื่นเนี่ยก็มีแต่มีไม่เยอะมีส่วนน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพริกที่จะป้อนเข้าตลาด หรือป้อนสู่โรงงานเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับ พอมันไม่พอ เขาก็ไปทำการสั่งซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับพอเขาได้สั่งซื้อมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อมาได้ครั้งเดียว การซื้อขายเขาก็ต้องซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ซื้อทุกฤดูกาลเลยทีนี้ มันก็เลยทำให้พริกในประเทศเนี่ยมันตกราคามันต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็เห็นใจนะครับ เห็นใจ ก็ไม่รู้ว่าจะแก้กันยังไงพวกเราเกษตรกรเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงรัฐบาล ก็ไม่อยากกล่าวถึงเขานะครับ ก็ขนาดพี่น้องที่พวกเราทำข้าวขายข้าวข้าวเปลือกนะครับ ข้าวราคาถูก เขาก็เสนอเอ่อยติถามรัฐมนตรีไป รัฐมนตรีพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องเขาก็ตอบมาว่าไงครับ ก็ให้พวกเราไปปลูกกล้วยสิ ราคามันดีส่งญี่ปุ่น เป็นคำตอบที่เนาะอ่ะไม่อยากจะพูดถึงเขานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ